อ่าครับก็เดี๋ยวจะมาอ่าทำข้อนี้กันนะครับ โดยอ่าที่เราคำนวณมาแล้วนะครับ ก็เราจะได้ความยาวรัศมีของวงกลมนะครับ เท่ากับด้าน บี ซี หารด้วยสอง square root สามบวกหกนะครับ แล้วก็ x เท่ากับ square root สามคูณ r นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ทำกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปสร้างหน้าใหม่ก่อนนะครับ เพิ่มหน้าหน้าว่าง อ่าโอเคนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสร้าง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามาขึ้นมาก่อนนะครับอ่าตอนแรก สร้างเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นอ่าจากนั้น กำหนดจุดศูนย์กลางการหมุนนะครับ ไปที่เส้น ไปที่เส้นนะครับไว้ที่การแปลงหมุนนะครับอ่าสามเหลี่ยมด้านเท่าจะหมุนด้วยมุมหกสิบองศานะครับ อ่าทีนี้อีกด้านหนึ่งก็ลากเชื่อมได้เลยนะครับ อ่าจะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามาแล้ว เดี๋ยวจะทำการกำหนดชื่อ มุมก่อนนะครับ อ่าจะกำหนดชื่อมุมเป็น มุม เอ บี ซี นะครับ อ่าจากนั้นนะครับจะทำการวัดความยาวของด้าน บี ซี นะครับ ไปที่ด้าน บี ซี เมนูการวัดอ่าแล้วก็ความยาว อ่า ซึ่งจากที่เราคำนวณไว้ตอนแรกนะครับ อ่าความยาวรัศมีของวงกลมนะครับ จะเท่ากับ ด้าน บี ซี หารด้วยสองรูทสามหกนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาคำนวณความยาวของรัศมี ของวงกลมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะขยายนิดนึงนะครับ อ่า เราจะมาหา r นะครับ ก็ไปที่ตัวเลข เครื่องเครื่องคำนวณนะครับ เลือกความยาวด้าน บี ซี หารด้วยสองรูทสามนะครับ สอง square root สาม บวก หก อ่าเดี๋ยวนะ ตรงนี้ใส่วงเล็บด้วย อ่า อ่าครับโอเคครับอ่าทีนี้จะได้ค่า r มาเลย จะได้ค่า จะได้ค่าความยาวรัศมีรัศมีของวงกลมมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะ ง่ายๆก็เดี๋ยวจะกำหนดชื่อก่อนนะครับให้เป็น r อ่าโอเคครับทีนี้จะหาค่า x ต่อนะครับค่า x ก็คือระยะทางจากจุดนี้มายังจุดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาคำนวณค่า x กันต่อนะครับไปที่ตัวเลขนะครับเครื่องคำนวณอ่าค่า x เท่ากับ square root สามคูณ r นะครับก็จะ คิดเครื่องคำนวณนะครับอ่า square root สามคูณด้วย r r คือความยาวรัศมีที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะครับ r ก็กดเลยอ่าเราจะได้อ่าค่า x มานะครับอ่าเดี๋ยวจะ ตั้งชื่อเป็น x นะครับอ่าโอเค x เรียบร้อยอ่า ทีนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มสร้างได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมที่มุม B ก่อนนะครับ อ่า สร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมอ่าทีนี้เราจะมาที่จุด B นะครับ เพื่อจะสร้างวงกลมที่มีความยาวรัศมีเท่ากับ x นะครับอ่ากดที่จุด B กด x จากนั้น มาที่เมนูการสร้างสร้างจุดสร้างวงกลมจากจุดศูนย์กลางและรัศมีนะครับอ่าโอเค ทีนี้เราก็จะได้จุด ตัดของ วงกลมกับด้านสามเหลี่ยมที่เราสร้างมาแล้วนะครับอ่า ครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดนี้นะครับ เพื่อจะได้หาจุดตัดที่เส้นแบ่งครึ่งมุมกับเส้นตั้งฉากนะครับอ่าไปที่จุดนี้เลือกด้าน จากนั้น ไปที่สร้าง เอาใหม่นะครับจุด จุด ด้าน สร้างเส้นตั้งฉากครับอ่าก็จะได้จุดตัดตรงนี้มาแล้วนะครับ อืม ซึ่งจุดตัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมอันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำการซ่อนวงกลมอันนี้ไปก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาทำการสร้างวงกลมนะครับ เลือกที่จุดกลาง แล้วก็ความยาวรัศมีก็เท่าที่เราคำนวณไว้ตอนแรกนะครับ อ่ากดรัศมี จากนั้นมาที่สร้างสร้างวงกลมจากจุดศูนย์กลางและและรัศมีครับ อ่า ครับ ก็จะได้วงกลมวงแรกหมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จะทำการเลื่อนขนานไปทางด้านขวานะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำการสร้างเส้นขนานก่อนนะครับ เลือกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม เลือกด้านนี้นะครับ จากนั้นกดสร้าง เส้นขนาน อ่า ทีนี้นะครับ ก็จะทำการเลื่อนขนานวงกลมนี้นะครับ ไปทางขวา อ่า ตามเส้นขนานที่เราสร้างขึ้นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะใช้การระบุเวกเตอร์นะครับ เข้ามาช่วยในการเลื่อนขนานนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องสร้างจุดตัดของวงกลมกับเส้นขนานที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า สองจุดแบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับ เราจะทำการระบุเวกเตอร์ โดยการระบุเวกเตอร์นะครับ ถ้าเราระบุจากซ้ายซ้ายก่อนแล้วไปจุดขวานะครับ การเลื่อนขนานก็จะไปทางขวา แต่ถ้าเราระบุเวกเตอร์จากจุดขวามาซ้ายก่อน การเลื่อนขนานมันก็จะไปทางซ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำการระบุเวกเตอร์นะครับ เลือกที่จุดซ้ายก่อนก็มาจุดขวานะครับ ไปที่การแปลง ระบุเวกเตอร์นะครับ อ่า โอเค สังเกตสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นทิศทางที่ ทิศทางของเวกเตอร์นะครับ ที่เราจะเลื่อนขนานไป อ่า จากนั้นเราจะทำการเลื่อนขนานกันเลยนะครับ กดที่วงกลม ไปที่เมนูการแปลง เลื่อนขนาน อ่า สังเกตนะครับ มันก็จะเลื่อนขนานมาแล้ว ตามที่ เราได้ระบุเวกเตอร์ไว้ อ่า ก็ทำอีกเหมือนเดิมนะครับ สร้าง อ่าเลื่อนขนานอ่ามาที่วงกลม เมนูการแปลง เลื่อนขนานอ่าโอเค ทีนี้เราก็จะได้เลื่อนขนานไปตามนี้ได้สี่รูปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปจะเลื่อนขนานขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับอ่าก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กดที่จุดตรงนี้นะครับ กดที่ด้านนี้เพื่อสร้างเส้นขนานนะครับอ่าจากนั้นเราจะทำการระบุเวกเตอร์นะครับ โดย สร้างจุดตัดของวงกลมกับเส้นขนานที่เราจะเลื่อนไปนะครับ จากนั้นกดระบุเวกเตอร์ โดยกดจากจุดล่างไปยังจุดบนนะครับ อ่าไปที่ การแปลงระบุเวกเตอร์อ่า ทีนี้ก็จะทำการเลื่อนขนานนะครับ โดยกดที่ วงกลม แล้วก็ไปที่เมนูการแปลง จากนั้นกดเมนูเลื่อนขนานนะครับ อ่า มันก็จะเลื่อนขนานขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำ เหมือนเดิมครับ วงกลมการแปลง เลื่อนขนาน วงกลม การแปลง เลื่อนขนาน อ่าครับ ก็จะได้ วงกลมขึ้นไปตามแนวบนแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำอ่าด้านนี้เหมือนกันนะครับ ขึ้นไปแบบนี้เหมือนกันอ่า ตอนแรกนะครับจะสร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมที่มุม C ก่อนอ่า สร้าง เส้นแบ่งครึ่งมุม อ่าโอเคครับอ่าสังเกตว่าเราจะได้จุดตัดตรงนี้แล้วนะครับ อ่า ครับ ต่อมานะครับก็จะสร้าง เส้นขนานนะครับ เหมือนกับข้างที่แล้วเลยนะครับ ก็จะกดที่จุดตรงนี้อ่าด้านของด้าน รูปสามเหลี่ยมนะครับ สร้างเส้นขนานนะครับอ่า ทีนี้ก็จะเลื่อนขนานไปตามเส้นนี้ได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย จะใช้การระบุเวกเตอร์นะครับอ่าจุดตัดของวงกลมกับเส้นขนานก่อน อ่าจากนั้นทำการระบุเวกเตอร์นะครับ เลือกจาก จุดล่าง ขึ้นไปจุดบนนะครับ การแปลง ระบุเวกเตอร์อ่าจากนั้นนะครับจะทำการเลื่อนขนานวงกลมนี้ขึ้นไปตามเส้นขนานที่เราสร้างขึ้นมาได้เลย กดที่วงกลมนะครับ ไปที่เมนูการแปลง เลื่อนขนานอ่า โอเค วงกลม การแปลง เลื่อนขนาน อ่าโอเคนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวจะ ซ่อนเส้นที่ ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับ อ่า Ctrl S ได้แล้วโอเค อ่าทีนี้ก็จะเหลือวงกลมตรงกลางนะครับอ่าสังเกตว่า เส้นแบ่งครึ่งมุมสองมุมที่เราแบ่งไว้มันจะมาตัดกันตรงกลางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าพอดีอ่าแสดงว่าตรงนี้ก็คือจุดกึ่งกลางของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองเราก็จะสร้างวงกลมตรงนี้นะครับโดยกดที่ จุดตัดตรงนี้อ่ามาที่รัศมีที่เรากำหนดไว้สร้าง วงกลมจากจุดศูนย์กลางและรัศมีอ่าครับก็จะได้ วงกลม ทั้งหมด สิบรูปนะครับในสามเหลี่ยมด้านเท่า จากนั้นก็ซ่อนจุดที่ อันไว้ออกนะครับ อ่าโอเค ครับซ่อนครับซ่อน อ่า โอเค ก็จะได้แล้วนะครับ รูปนี้ก็จะได้วงกลมสิบรูปที่อยู่ในสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ลองย่อขยายดูนะครับ อ่า มันก็ อยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับ ครับ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ